ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
มะหมี่ นภคปภาเผยข่าวดีคลอดลูกสาวฝาแฝด เป็นอดีตนางเอกสุดแซ่บของวงการที่แต่งงานและไปใช้ชีวิตส่วนใหญ่ที่เมืองนอกกับสามีสำหรับสาวมะหมี่ นภคปภา ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งครรภ์ลูกฝาแฝดแถมยังบินกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยเพราะแพ้ท้องอย่างหนักอยากกลับมาทานอะไรแซ่บๆที่ประเทศไทยซึ่งสาวมะหมี่ก็กลับมาก่อนที่จะเกิดโควิดระบาดที่เยอรมันพอดี ล่าสุดสาวมะหมี่ได้คลอดน้องฝาแฝดเรียบร้อยแล้วโดยมีอาการครรภ์เป็นพิษจนต้องรีบเข้าผ่าตัดคลอดน้องด่วนแต่ล่าสุดก็ปลอดภัยทั้งแม่และลูกแถมสองสาวน้อยก็น่ารักเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ โดยสาวมะหมี่ได้โพสต์พร้อมระบุข้อความไว้ว่ามีความสุขที่สุดเมื่อเห็นหน้าลูกสาวสองคน คนแรกชื่ออาเซียคนที่สองชื่อซินเตียคุณแม่เพิ่งได้ออกจากห้อง ICU เนื่องจากครรภ์เป็นพิษในวันที่ผ่าคลอดก่อนหน้านั้นไม่มีอาการอะไรเลยวันนี้แม่มีแรงขอลงรูปลูกสาว